เป็นนักเตะชาวต่างชาติ เป็นชาวบราซิล เป็นแนวรุกที่เข้ามาสร้างปรากฏการณ์ให้กับศึกฟุตบอลไทยลีกอยู่ช่วงหนึ่งเลย ราฟาเอล เบนิเตสนะครับในสมัยนั้นเนี่ยคุมทีมลิเวอร์พูลก็มีความหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้นักเตะอย่างดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตไปร่วมทีม จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า ครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดได้ตัดสินใจดึงตัวดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตนะครับเข้ามาและหลังจากนั้นคือการสร้างตำนานเลยครับของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตนี่คือนักเตะที่ถือว่าเป็นสุดยอดที่สุดคนหนึ่งครับตลอดกาลของศึกฟุตบอลไทยลีกครับผลงานของเขาเป็นที่ประจักษ์มากๆนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับเพราะทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่าครับวันนี้ผมจอนนะครับจะพาไปพูดถึงนักเตะที่เพิ่งกลายเป็นอดีตนักเตะไปเรียบร้อยแล้วนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของไทยลีกเป็นนักเตะชาวต่างชาติเป็นชาวบราซิลเป็นแนวรุกที่เข้ามาสร้างปรากฏการณ์ให้กับศึกฟุตบอลไทยลีกอยู่ช่วงหนึ่งเลยนั่นก็คือดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตครับในวัย สามสิบหก ย่าง สามสิบเจ็ด ปี ปัจจุบันเขาประกาศแขวนสตั๊ดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดิโอโก้อดีต คนที่เรียกได้ว่าเป็นที่รักเป็นที่ชังของแฟนบอลแฟนบอลทีมนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเคยอยู่กับ บี จี หรือว่าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดที่เป็นตำนานแล้วก็เป็นที่ชังนะครับของแฟนบอลทีมฝั่งตรงข้ามแต่ไม่มีใครปฏิเสธความสามารถของเขานะครับและนี่คือนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของศึกฟุตบอลไทยลีกเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ผมจะไปเล่าเรื่องราวแล้วก็ชีวิตของเขานะครับให้ทุกท่านได้ฟังกันแต่ก่อนอื่นก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนนะครับพยายามที่จะทำคลิปนะครับมาให้ทุกท่านได้ฟังกันเรื่อยๆนะครับหาประวัตินักฟุตบอลที่น่าสนใจมาพูดให้ทุกท่านได้ฟังกันครับอ่าวันนี้เป็นคิวของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตนะครับดิโอโก้เนี่ยเกิดที่ประเทศบราซิลเป็นบราซิเลียนแท้ๆนะครับที่นี่คือประเทศที่มีการผลิตนักฟุตบอลระดับแบบเก่งฉกาจขึ้นมามากมายนะครับดิโอโก้ก็เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่เกิดมาจากที่ประเทศบราซิลนะครับเขาเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับหรือประมาณสัก สามสิบหก ปีที่แล้วในเดือนพฤษภาคมนะจริงๆแล้วเนี่ยคือเกิดเดือนเดียวและปีเดียวกันกับผมเลยนะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ เขาเกิดที่เมืองเซาเปาโลครับหลังจากนั้นก็ไปเล่นฟุตบอลนะครับเริ่มเล่นฟุตบอลอยู่กับสโมสรโปรตุเกซ่านะครับในประเทศบราซิลแล้วก็ขยับจากเยาวชนของโปรตุเกซ่านะครับขึ้นไปเล่นในทีมชุดใหญ่นะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยตอนที่เขาขึ้นมาแรกๆเนี่ยมีคนกล่าวเลยนะครับเป็นประธานาธิบดีเนี่ยกล่าวว่าเด็กคนนี้เก่งมากเก่งพอๆกับอเล็กซานเดอร์ ปาโต้นะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะที่เป็นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของเอซีมิลานในประเทศอิตาลีนะครับมีการเปรียบเทียบว่าดิโอโก้จะขึ้นมาเป็นนักเตะที่เอ่อเป็นระดับโลกเป็นระดับประเทศเป็นนักเตะ ที่เรียกได้ว่าติดทีมชาติบราซิลหลังจากนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับโอลิมเปียกอสนะครับทีมในลีกกรีซในช่วงวัยอายุประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด ปี โดยในช่วงช่วงช่วงเดียวกันเนี่ยเขาได้ถูกเรียกนะครับติดทีมชาติบราซิลในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ แล้วก็เกือบที่จะได้ไปศึกฟุตบอลชายนะครับในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันแปด ที่ประเทศจีนในเมืองปักกิ่งเนี่ยด้วยนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นคาร์ลอส นุงกาในการคุมทีมนะครับได้เรียกตัว แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บไม่งั้นก็จะได้ไปศึกฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันแปด เนี่ยในบราซิลนะครับตอนนั้นก็มีทั้งราฟินญานะครับมีเตียโกซินวาเป็นนักเตะอายุเกินเนาะแล้วก็มีเอนันเนสนะครับมีมาเซโลมีลูคัสนะครับมีปาโต้ตอนนั้นปาโต้อายุเพียงแค่ สิบแปด ปีมีโรนัลดินโญ่ด้วยที่ได้ไปโอลิมปิกเกมส์นะครับที่ประเทศจีนครั้งนั้นมีลามิเลสนะครับมีโชกองหน้านะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีดิโอโก้หลุยส์ซานโต้ด้วยในทีมชุดนั้นที่จะได้ไปลุยปักกิ่งเกมส์นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเสียก่อนนะครับก็ทำให้ไม่ได้ไปที่ประเทศจีนนะครับในชุดนั้นแต่ว่าหลังจากนั้นครับเขาก็ได้ย้ายมาอยู่กับโอลิมเปียกอสนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับพาทีมไปเล่นนะครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับได้ยิงประตูได้ด้วยนะครับทั้งศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ศึกฟุตบอลยูฟ่าคัพในสมัยนั้นนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยก็ตกเป็นข่าวนะครับกับทีมดังๆทีมยักษ์ใหญ่หลายต่อหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเดิลสโบรเชลซีลิเวอร์พูลครับโดยราฟาเอลเบนิเตสนะครับในสมัยนั้นเนี่ยคุมทีมลิเวอร์พูลก็มีความหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้นักเตะอย่างเดียโก้หลุยส์ซานโตไปร่วมทีมแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอมีข่าวว่ามีการยื่นข้อเสนอจำนวนถึง สิบสอง ล้านปอนด์นะครับถ้าตีกลมๆคูณสักห้าสิบในเวลานี้นะครับหรือว่าในเวลานั้นเนี่ยก็ราวๆสักประมาณหกร้อยล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าข่าวนี้มันก็ไม่ได้มีการตกลงปรงใจมีการซื้อขายกันจริงๆนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ยังอยู่กับทางด้านของโอลิมเปียกอสในช่วงเวลาหนึ่งครับเขาก็ได้ถูกปล่อยยืมตัวมาอยู่กับฟลาเมงโกแล้วก็ซานโตสในช่วงเวลาที่อยู่กับซานโตสเนี่ยเดียโก้หลุยส์ซานโตนะครับก็เคยมีข่าวว่าจะได้ติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่นะครับแล้วก็เคยเล่นร่วมกับเนย์ม่าร์นะครับในตำแหน่งกองหน้ากับทีมซานโตสแล้วก็เคยคว้าแชมป์นะครับกับซานโตสเนี่ยสองแชมป์โดยเป็นแชมป์ลิเบอร์ตาเดเลสคัพนะฮะนี่คือรายการที่ใหญ่ที่สุดของระดับสโมสรใน ทวีปอเมริกาใต้นะครับในปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็อีกรายการหนึ่งครับเป็นกัมเปโอนาโตเปาลิสตานะครับเป็นรายการฟุตบอลถ้วยในประเทศบราซิลนะครับตอนนั้นเนี่ยอยู่กับซานโตสได้สองแชมป์นี้ครับแล้วก็เล่นร่วมกับเนย์ม่าร์ด้วยเรียกได้ว่ามีดีกรีฟุตบอลที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับโดยในช่วงที่อยู่กับโอลิมเปียกอสนะครับเขาก็คว้าแชมป์ลีกเนี่ยสามสมัยแล้วก็แชมป์ฟุตบอลถ้วยในประเทศกรีซอีกสองสมัยครับหลังจากนั้นในปี สองพันสิบสาม ก็ย้ายกลับมาอยู่กับปอร์ตุเกซ่านะครับในประเทศบราซิลแล้วก็ปี สองพันสิบสี่ มาอยู่กับพาลเมรัสครับในประเทศบราซิลจนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ตัดสินใจดึงตัว ดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตนะครับเข้ามาร่วมทีมนะครับซึ่งถือว่าตอนนั้นเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยมีการผ่องถ่ายนักเตะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วก็เหลือเพียงแค่อันเดส ตุนเยสคนเดียวที่เป็นนักเตะชาวต่างชาตินะครับที่ยังได้อยู่กับทีมแล้วก็นำนักเตะรายใหม่ๆเข้ามาในปี สองพันสิบห้า ครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตนี่แหละครับและหลังจากนั้นคือการสร้างตำนานเลยครับของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตถ้าใครทันนะครับดูฟุตบอลไทยลีกเมื่อประมาณสักแปดปีที่แล้วนะครับนับตั้งแต่ที่ดิโอโก้เนี่ยย้ายมาอยู่ในเมืองไทยนี่คือนักเตะที่ถือว่าเป็นสุดยอดที่สุดคนหนึ่งครับตลอดกาลของศึกฟุตบอลไทยลีกครับผลงานของเขาเป็นที่ประจักษ์มากๆนะครับในสมัยปี สองพันสิบห้า นะครับที่ตั้งแต่ที่ย้ายเข้ามาเนี่ยดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตคว้าแชมป์ไทยลีกไปทั้งหมดสามสมัยนะครับโดยเริ่มต้นในปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันสิบแปด ครับแล้วก็คว้าแชมป์ช้างเอฟเอคัพหนึ่งสมัยครับในปี สองพันสิบห้า คว้าแชมป์ลีกคัพนะฮะในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ปี สองพันสิบหก เพราะฉะนั้นเขาได้ทริปเปิลแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบห้า ตั้งแต่ปีแรกที่ได้อยู่นะครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรายการเมเจอร์ครับและถ้ารวมรายการที่ไม่ได้เป็นเมเจอร์ Thailand Champions Cup หรือว่าศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานกอในปีนั้นก็ได้แชมป์นะครับแล้วก็แชมป์ฟุตบอลแม่โขงนะครับก็สามารถคว้าแชมป์ได้ในปี สองพันสิบห้า และปี สองพันสิบหก ด้วยเป็นแม่โขงคัพแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็มีโตโยต้าพรีเมียร์คัพในปี สองพันสิบหก ก็คว้าแชมป์รวมทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับสิบเอ็ด รายการนะครับที่ดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตคว้าแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ในช่วงเวลานั้นนะฮะสำหรับประตูเนี่ยบุรีรัมย์ได้ประตูนะครับจากดิโอโก้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ประตูนะครับรวมทุกถ้วยทุกรายการถือว่าเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรนะครับแล้วก็อยู่ในลิสต์ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของไทยลีกอันดับที่สี่นะครับจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูในสมัยที่อยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเขามีผลต่อทีมมากๆนะครับสำหรับดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตถ้าจำกันได้ในปี สองพันสิบหก หลังจากที่คว้าห้าแชมป์ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยปี สองพันสิบหก ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับไม่สามารถที่จะจบเป็นแชมป์ไทยลีกได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามาจากการที่ดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตเนี่ยมีอาการบาดเจ็บครับโดยปี สองพันสิบหก เนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บแล้วก็ได้ลงสนามนะครับให้กับบุรีรัมย์เนี่ยในลีกไปเพียงแค่ สิบเอ็ด เกมและยิงไปได้ แปด ประตูนะครับและก็เสียแชมป์นะครับให้กับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดในปี สองพันสิบหก แต่พอมาปี สองพันสิบเจ็ด ครับหลังจากที่ดิโอโก้เนี่ยกลับมานะครับทีมก็กลับมาคว้าแชมป์ได้และปี สองพันสิบแปด ดิโอโก้ก็พาทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัยครับโดยถ้าเราไปไล่เลียงนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเดียโก้เนี่ยลงไป ยี่สิบเก้า เกมในศึกฟุตบอลไทยลีกกดไป ยี่สิบหก ประตู ส่วนในปี สองพันสิบแปด ครับเขาลงสนามให้กับบุรีรัมย์เนี่ยในลีกเนี่ยสามสิบสาม นัดนะครับยิงไป สามสิบสี่ ประตูยิงมากกว่าจำนวนนัดที่ลงสนามด้วยซ้ำไปนะครับสองฤดูกาลเนี่ยลงไป หกสิบเอ็ด เกมยิงไป หกสิบ ประตูฮะและนอกจากนี้ครับเดียโก้ หลุยส์ ซานโตนะฮะยังพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับใน ฤดูกาล สองพันสิบแปด ได้อีกด้วยนะครับเข้ารอบน็อกเอาท์ไปนะครับก่อนจะไปเจอกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์แล้วก็ชนะในบ้าน สาม ประตูต่อสองนะครับก่อนที่จะไปแพ้ในการไปเยือน ศูนย์ ประตูต่อ สอง นั่นเองนะครับโดยในปีดังกล่าวเนี่ยเดียโก้นะครับยิงไปทั้งหมด สอง ประตูในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ครับหนึ่งในนั้นก็คือการยิงในบ้านและก็เอาชนะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ได้ สาม ประตูต่อสองนะครับหายากเกมที่สโมสรจากไทยนะครับจะสามารถที่จะชนะสโมสรจากเกาหลีใต้แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ได้หนึ่งในนักเตะที่สำคัญกับความสำเร็จของบุรีรัมย์ในช่วงนั้นนั่นก็คือดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้ครับนอกเหนือจากเรื่องของความสามารถที่เรียกได้ว่าเป็นประจักษ์แล้วเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้ต้องบอกว่าเขาเขาเป็นคนที่ที่ทำทุกอย่างเพื่อทีมครับถ้าจำกันได้ในปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากที่เขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ไปดึงตัวนะครับชาชาโคเอโยซึ่งเป็นนักเตะกองหน้าร่างยักษ์ชาวบราซิลนะครับเข้ามาร่วมทีมโดยชาชาเนี่ยเขามาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเป็น striker ปักหลักเลยแล้วเตียโก้หลุยส์ซานโต้เนี่ยปกติเขาควรจะต้องเป็นกองหน้าใช่ไหมเขาก็ถูกผ่องถ่ายไปเล่นริมเส้นทางฝั่งซ้ายบ้างเป็นนักเตะเบอร์สิบที่จะต้องมาไล่ pressing บ้างนะครับแล้วก็ป้อนนะครับป้อนให้กับทางด้านของชาชาเป็นคนยิงซึ่งตัวเขาเนี่ยไม่มีการปริปากบทนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยที่เขาพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์เขายิงไป ยี่สิบหก ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเก้า เกมครับแต่เขามีอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์นะครับรวมทุกถ้วยทุกรายการเขามีอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์แล้วก็ส่วนใหญ่คือต้องลดบทบาทตัวเองในการยิงประตูลงมาครับและเขาก็ส่งให้ทางด้านของชาชาโคโยเนี่ยคว้าตำแหน่งดาวซัลโวของทีมไปครับด้วยจำนวนประตูทั้งหมด สามสิบสี่ ประตูนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกและทำให้ทีมเนี่ยสามารถที่จะคว้าแชมป์ได้แต่หลังจากนั้นครับพอไม่มีชาชาในปีต่อมาเขาก็ขยับขึ้นไปเล่นกองหน้าตัวเป้าในปี สองพันสิบแปด เขาลงสนามไป สามสิบสาม เกมนะในลีกยิงไป สามสิบสี่ ประตูกลับมาคว้าทั้งดาวซัลโวประจำทีมดาวซัลโวของลีกและก็พาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์เหมือนเดิมนั่นหมายถึงว่าเขาเป็นนักเตะแนวรุกชาวบราซิลที่ไม่หวงตำแหน่งฉันสามารถที่จะเล่นได้ทั้งกองหน้าแต่ฉันสามารถที่จะถูกสั่งให้ลงมาเล่นทั้งตำแหน่งเบอร์สิบปีกขวาปีกซ้ายกองหน้าริมเส้นทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายเขาเล่นได้หมดครับแล้วก็มีวินัยเกมรับมี passion ในการเล่นค่อนข้างสูงเล่นเพื่อทีมแล้วก็ไม่ปักหลักแค่เล่นในตำแหน่งตัวเป้าแล้วก็ไม่มีความเห็นแก่ตัวเป็นคนยิงประตูอย่างเดียวนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นการที่ในสมัยนั้นเนี่ยเขาจะชอบสอนน้องๆศุภชัยใจเด็ดศุภณัฏฐ์ เหมือนตาสุภโชคสารชาตินะครับรวมถึงนักเตะไทยรายอื่นๆก็มีความที่จะชอบพอรักเขาแล้วก็เรียกเขาว่าพี่ชายด้วยซ้ำนะครับเป็นแบบเหมือนพี่ชายคนหนึ่งในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในสมัยนั้นที่เป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับใน ตำแหน่งเกมรุกที่เป็นนักเตะไทยเชื่อมกับตำแหน่งเกมรุกที่เป็นนักเตะต่างชาติอยู่แล้วมันมีแต่คนรักอะฮะก็คืออีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผู้คนจะมองว่านี่คือนักเตะยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลหรือ จี โอ เอ ที ก็ได้นะครับหรือเป็นแบบนักเตะแบบระดับโกดของศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับเพราะว่ามีความทุ่มเทลงสนามอย่างเต็มที่คลาสบอลจะสูงแค่ไหนก็ทำอย่างเต็มที่ดีกรีสูงมากๆนะครับเคยติดทีมชาติบราซิลมาแต่มาแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวนะครับพาทีมประสบความสำเร็จพอทีมขาดเข้าไปนะครับประมาณปีหนึ่งก็เสียตำแหน่งแชมป์เลยหลายต่อหลายอย่างมันทำให้ตัวเขาเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและผู้คนยังคิดถึงอยู่แต่สุดท้ายครับไม่ว่าจะเอ่อเป็นงานเลี้ยงที่ดีแค่ไหนเป็นงานเลี้ยงที่น่าประทับใจแค่ไหนแต่ทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับสำหรับความสำเร็จของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้นะครับกลายเป็นอดีตหลังจากที่ตัวเขาเนี่ยตัดสินใจนะครับลาจากทีมไปในปี สองพันสิบเก้า ครับโดยปี สองพันสิบเก้า เนี่ยทางด้านดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้นะครับก็ได้ย้ายไปอยู่กับทางด้านของอ่ายะโฮดารูตาซิมนะครับในลีกมาเลเซียอยู่ปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบ ครับลงสนามไปทั้งหมด สามสิบสอง เกมในลีกนะครับแล้วก็พายะโฮเนี่ยคว้าแชมป์นะครับได้ทั้งสองสมัยเลยทั้งปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบ สำหรับศึกฟุตบอลมาเลเซียลีกนะครับโดยตัวเขาเนี่ย สามสิบสอง เกมนะครับยิงไปทั้งหมด สิบหก ประตูนะครับในศึกฟุตบอลมาเลเซียลีกนะครับและหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับลงสนามไป สิบสาม เกมนะครับในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงโควิดนั่นแหละฮะ สิบสาม เกมยิงไป เจ็ด ประตูนะครับแล้วก็พา บี จี เนี่ยคว้าแชมป์นะครับศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับกลับมาก็เป็นแชมป์เลยนะฮะและฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับลงสนามไป สิบสี่ เกมยิงไป สิบ ประตูนะครับก่อนที่จะได้โอกาสน้อยลงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ลงไปแค่ หก เกมนะครับแล้วก็ไม่สามารถยิงประตูได้ก่อนหน้าที่จะไปอยู่กับทางด้านของยะโฮดารูตาซิมนะครับในฤดูกาลนี้ลงสนามไป สิบเอ็ด เกมยิงไป เจ็ด ประตูนะครับแม้ว่าจะลงสนามน้อยลงไปเยอะแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะยิงได้ถึง เจ็ด ประตูแต่ว่าตัวเขาเนี่ยคงประเมินดูแล้วนะครับว่าสภาพร่างกายในวัย สามสิบหก ย่าง สามสิบเจ็ด ความอิ่มตัวเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับแล้วก็ฟุตบอลเนี่ยมันน่าจะอิ่มตัวพอแล้วนะครับอาจจะต้องการไปอยู่กับครอบครัวอาจจะต้องการใช้ชีวิตหลังจากแขวนสตั๊ดนะครับความสำเร็จก็เยอะเพียงพอแล้วเจ้าตัวก็ประกาศแขวนสตั๊ดไปเมื่อประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาสำหรับดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้นะครับทิ้งความสำเร็จทิ้งดีกรีระดับที่ผมบอกไปทั้งหมดนะครับไว้เพียงเบื้องหลังนะฮะซึ่งนี่คือนักเตะที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดแล้วก็เคยร่ายรำด้วยเวทมนต์ฟุตบอลแบบแซมบ้านะครับในไทยลีกแล้วก็ถ้าไม่ดีมากไม่ดีเพียงพอหรือว่าไม่มีผลต่อฟุตบอลไม่มีผลต่อเกมไม่มีผลต่อความสำเร็จของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจริงๆเนี่ยไม่มีทางหรอกฮะที่นักเตะรายนี้นะครับจะได้รับเกียรติอย่างมากนะครับถ้าย้อนกลับไปครับในช่วงปีที่ทางด้านของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้นะครับมีการแถลงยกเลิกสัญญา นะครับกับทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยตอนที่เก็บข้าวของตอนสุดท้ายและอายุประมาณสัก สามสิบห้า แล้วทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมีการเชิญดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตนะครับกลับมาที่บุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งและต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับไม่ได้ลงสนามมาเหมือนกับมาเป็นพิธีอำลาเฉยๆนะครับในเกมเจลีกเอเชียชาเลนจ์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่ช้างอารีนานะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านถล่มเอาชนะคอนซาโดเล่ซัปโปโร ห้า ประตูต่อสอง และในเกมวันนั้นก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการในการปล่อยตัวสุภโชคสารชาตินะครับไปอยู่กับทางด้านของคอนซาโดเล่ด้วยสัญญาที่เป็นสัญญาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม วันนั้นเนี่ยเดียโก้ก็ไปพร้อมกับครอบครัวนะครับก็พาทั้งลูกชายลูกสาวนะครับไปที่สนามช้างอารีนานะครับแล้วก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างอบอุ่นแม้ว่าจะห่างหายจากสโมสรไปทั้งหมด สี่ ปีเต็มแต่ความคิดถึงการอำลาอาลัยนะครับการอยากที่จะกลับมาบ้านหลังนี้ในฐานะของคนที่เป็นเหมือนนักเตะที่เป็นนักเตะหนึ่งในนักเตะตำนานของสโมสรมันยังมีกลิ่นของมันอยู่ตลอดเวลาครับพอกลับมาทุกคนก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับซึ่งเดียโก้ หลุยส์ ซานโตเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับเกียรตินั้นนะครับแน่นอนฮะว่าการแขวนสตั๊ดของเดียโก้ หลุยส์ ซานโตย่อมทำให้หลายคนนะครับก็เสียดายแต่ว่าด้วยวัย สามสิบหก ปีย่าง สามสิบเจ็ด กับความสำเร็จที่ ผ่านเข้ามาขนาดนี้ในชีวิตของเดียโก้นะครับมันก็เพียงพอแล้วนะครับหลังจากนี้ก็ขอให้เดียโก้นะครับก็มีความสุขกับชีวิตหลังจากการแขวนสตั๊ดนะครับแล้วก็มีครอบครัวที่น่ารักต่อไปนะครับขอบคุณเสียงหัวเราะรอยยิ้มนะครับลูกยิงสวยๆความกวนบาทาความน่ารักสำหรับแฟนบอลฝั่งตัวเองแล้วก็ความน่าชังนะครับสำหรับแฟนบอลฝั่งตรงข้ามที่เคยฝากเอาไว้นะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งครับที่วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องราวของเขาให้ทุกท่านได้ฟังกันใน JohnStory นะครับเดียโก้ หลุยส์ ซานโตครับกลับมาติดตาม JohnStory กันได้ใหม่นะครับในเทปต่อไปนะครับจะมีนักเตะคนไหนมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันต้องติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ